เหลือแค่สอง อี พี เอง โอ้โห ใจหายเหมือนกันนะ เหมือน อืม ส่งเขากับนิยายอ่ะ
คุณสามกับม่อนกำลังจะจบแต่ว่าฟรีนเบคไม่จบ
ใช่ฟรีนเบคก็อยู่ตลอด
ใช
เออ่ล่าสุดอีเวนต์ล่าสุดไปออกงาน
ใช่
fansign มา
โห คนเยอะมาก
เรียกได้ว่าใช้คำว่าฟรีนเบคห้างแตกได้แล้วนะ
หรอแม่
เออหน้าหน้าหนูอย่างเงี้ย กลับไปดูแหละ <laughs> อย่างเงี้ย โอ้โห หนู หนูแบบ what
งงเหมือนกันแบบจริงปะเนี่ย
จะมีอันนึงที่แบบมันจะแบบ special romantic เพราะว่าแบบ
อืมภาพสวยมาก
อันนี้ อันนี้จะภาพสวยแล้วก็เน้นแบบโห อืมละมุนมากๆอ่ะ
ตีกันไหมพี่ฟินเลี้ยงไม่ยาก
เออเด็ก
นะคะมีคนข้างรักเราแบบ
อ่ะ
ไม่ถึงมามีฮันนี่ไง
อ่ะ
อ๋อรู้สึกชื่นใจแล้วก็ภูมิใจมากเลิศ ลูกสาวแม่
เลิศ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 
หนูแบบกดรับเข้ากลุ่มละ
แต่วันนั้นเตะหนูออกนะ เป็นคนสวยที่ตลก
ไม่เคยลดเลยเหรอความตลกเนี่ย
จะทำอีกเหรอ
อันเนี้ยมีม
ตอนเนี้ยแฟนคลับอ่ะเขาจะชอบแบบบอกบอกไม้เรียวพี่ฟีนในมือแน่นและอะไรอย่างเงี้ยเวลาเบคแบบแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่ใช่
ฟรีนเบคค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักดีเหมือนกัน
มีเรื่องอะไรก็แบบเออมีมีพี่ฟีนนะแบบ
อืมเออเดี๋ยวนี้เขาติดหนูมากเลยนะ
เอ๊ะนี่คิงเหรอ
เออ
ไม่ได้คิดไม่เอาอ่ะหนูจะไปกับพี่ฟีนดีกว่าติดเหมือนกันนะเนี่ยติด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 พี่ฟีนเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
มามีฮันนี่
เพราะบางวันหนูจะเป็นตาเล็กแล้วแบบแล้วบางวันหนูก็จะเป็น จะเป็นตัวมัมเงี้ย
แฟนตัวจริงพี่ฟรีน
ก็ก็รู้ก็รู้ว่าเขาหล่อก็รู้ว่าเขาสวยก็รู้ว่าเขาเก่ง
ทุกคนเลยทุกคนทุกคนอยากเป็นแฟนหนูไม่รู้ทำไม เพราะอะไรอ่ะ
ก็เพิ่งบอกไง
อ๋อโอเค
อ้าวแต่ว่าอยากเป็นนะดิ
หาไม่ไม่
เออก็ทุกคนก็น่ารักดีค่ะทุกคนเป็นแฟนหนูหมดเลยหนูยินดีต้อนรับค่ะแฟนทุกคนที่รัก
แต่ว่าสู้คิวศูนย์ได้เหรอคะ